นี่ลูกค้าก็จะมาหยิบแบบนี้เลย <laughs> ขีดละ 40 บาท เท่านั้นเอง
แป๊บนึงค่ะ เบอร์ 1 เบอร์นี้ต่อ อันนี้ของอีนางด้วยลูก แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวก็ได้แล้วนะ รอแป๊บนึงนะลูก
อู้ มาครับ สวัสดีนะผม สวัสดี FC ทุกคนนะผม วันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่อะไรนะ ร้านตำเหลาซิ่ง แสบดาก โอ้ ชื่อร้านสุดยอดเลยครับผม ของวัตถุดิบนี่ขีดหยิบได้เลยนะ ตามใจชอบนะ เอาหลายๆ ลูกพี่ มื้อนี้หยุดเพื่อนเดี๋ยว
ตั้งเลยครับ
นี่ครับ ลูกค้าหยิบก็
140 บาท ครับ
แถมอีก สวัสดีแม่ค้าด้วยครับผม
ขอบคุณมาก
นี่แม่ค้าก็จะแจกบัตรคิวได้อย่างนี้เลยนะ
ไม่งั้นหลง
ลูกค้าเยอะมากครับ ต้องแจกบัตรคิวแล้วครับผม สวัสดีแม่ค้าด้วยนะ เราขออยู่ด้านนอกนะครับผม เพราะว่าบริเวณด้านในนี่ ลูกค้าก็จะหยิบนะครับ ขีดละ 40 บาท
ได้ค่ะ คิวไหนนะคะ คิว 3 ไม่ล้านะครับ
ขีดละ 40 บาทนะ ตำเหลาซิ่งแสบดาก ที่ร้านแสบจริงๆ ครับ ชิมดู ลูกค้าเยอะนะ ทุกโคกสิปลาร้าทุกเบิดเลยบ่ครับ หรือตามสั่งครับ ปลาร้าเบิดบ่ หรือตามสั่ง ตามลูกค้าสั่งบ่ครับ
หมดทุกวันเลย
อ๋อ
แป๊บนึงนะครับคิวหนึ่งของใครของหนูใช่ไหมลูก ใช่ ค่ะขอโทษนะของหนูเท่าไหร่คะ 107 107หมูทอดแล้วนะ คิวที่สองของใครจ๊ะ
เอาให้เพื่อนก้อนเลยของผม
อ๋อโอเค
เอาไปก่อนครับ
คิวที่สามไม่ลา
นี่ไม่เกี่ยว
รสจัดไหมคะ เปรี้ยวหวานนะคะ
ลูกค้าก็สั่งได้เลยนะแบบ ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็ตามสั่งเลย โคกเดียวกันนะครับผม วัตถุดิบทะเลนะ ถ้าเป็นของบ่าวนิพนธ์ก็จะเป็น อะไรนะตำทะเลนะครับผม พิกัดก็ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะ อยู่ซอยที่ 6แล้วครับผม ร้านจะอยู่ กลางซอยนะซอยประมาณ เข้ามาในซอยก็จะอยู่ประมาณล็อกที่ 5นะครับผม วัตถุดิบก็จะเป็นกุ้งสดนะครับผม แล้วก็กุ้งลวกหมึกลวก แล้วก็เป็น30 กีบ หอย แล้วก็เล็บมือนางนะ ลูกค้าตักได้ตามใจชอบ นี่ลูกค้าก็จะมาหยิบแบบนี้เลย <laughs> ขีดละ40 บาทเท่านั้นเอง
ไม่รักครับ อันไหนต่อ อ๋อไม่เป็นไรเขายังไม่เอากัน
นี่ลูกค้ามาถึงก็ชั่งได้แบบนี้เลยเนี่ย
อันนี้ 100 บาทนะคะ
แถมอีก
ไม่เผ็ดไม่หวาน ได้เลย
นะ <laughs> ไม่เผ็ดไม่หวาน
อ่ะหนูลูก
ได้คิวด้วย ที่วันแม่ค้าก็จะมีบัตรคิวให้นะครับผม
ห้า จ๋า
ชั่งเลยครับ
100 บาท เอาอีกใช่ไหมขอโทษ
เอาอีก
หยิบได้เลยลูก
หยิบ
คิวไหนไม่เผ็ดไม่หวานจ้า ไม่เผ็ดไม่หวานสี่โอเค คิวที่15ของใครคะคิวที่15ตามก่อนนะถ้างั้น
ครับผม
120จ้ะ 120จ้ะ
120
บ่พอมันปะ
พอครับเอากุ้งสดครับ
วันนี้เขากินเยอะตลอด
<laughs> โอ้ลูกค้าเริ่มเข้ามาเยอะแล้วนะครับผม
เอาเท่าไหร่ลูก ไม่อันนี้160เป็น105
150
160 บาทคิด105ได้ป่ะ
นี่ลดอีก
นั่นแหละ
ครับผม โอ้โห
หนู15ของใครลูก แล้วจัดไหม ฮะโอเค
พอดีนะคิว15แล้วนะ
หยิบได้เลยนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นเริ่มใหม่แล้วเนี่ย
หยิบได้เลือกได้เลยนะคะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ ใช่นะพี่เหมือนกันที่ทำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก ถูกต้องครับ ครับขอบคุณครับ
เลือกเลยครับ
สักครู่นะคะ15ต่อเลย ได้ค่ะ
หยิบเลยครับ เล็บมือนางใหญ่ๆ กรึบๆเลย
นะคะตำให้จ้า มาคิวที่15คิวที่10คิวที่10ของใครครับ รสจัดไหมคะ คิวที่10
ไปจับใส่ไอ้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวแม่ค้าค่อยให้คิวทีหลัง
อ๋อหยิบใส่ตะกร้าก่อนจ้ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้บัตร
หยิบใส่ก่อนครับหยิบใส่ตะกร้าก่อน
หยิบได้เลยนะ
ใครหยิบเสร็จก่อนได้ก่อน
ขอบคุณมากลูก
ครับผม สั่งเลยเลยขีดละ 40 บาท
ของหนู130 บาทลูก 130 บาทบัตรคิวจ้า ขอโทษนะคะกระดาษทิชชู่เช็ดมือได้นะคะ มากค่ะ
นี่ ตามเนี่ย เพราะว่า มันอร่อยมันแซ่บตรงตำบักพริกนี่แหละ น้ำปลาร้าอย่างนัวเลย
สักครู่นะลูก นานไหมอ่ะ นานไหมอ่ะ
อีก
คิวอะไรคะ คิวอะไรคะ
ได้คิวที่เท่าไหร่ยัง
อ๋อยังไม่ได้มาใช่ไหมไม่นานค่ะมีตอนนี้เหลืออีกประมาณ
ไม่นานครับ 3 คิว 4 คิวครับ
3-4 คิว ยังไม่มีบัตรคิวนะเดี๋ยว
ครับ
ได้เลย
ลูกค้าหยิบก่อนครับผม
อันนี้80 บาท80 บาทบัตรคิวไปจ้า
อุ้ย
จ้า ใส่ก่อนจ้า อันนี้100 บาทลูก ได้เลยจ้ะ
<laughs> ลูกค้าบอกสั่งนัวๆเลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะตะกร้า เดี๋ยวนะคะ
อุ้ยตะกร้าไม่พอแล้วลูกค้าเยอะจัด
ไม่หมดลูกไม่หมด คิวที่4
มันก็จะเป็น ตำเหลานะครับผมเหลารวมอะไร มีใส่ถ้วยพร้อมบ่ครับ
นี่จ้า
อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะครับเนาะ
แมนจ้ะใส่โฟมใส่ถาด
อ๋อ ใส่ถาด หรือถ้าใคร อยากใส่ถุงแล้วก็ขอถ้วย เพิ่มได้นะ เพื่อถือไปแล้วมันเฮียนะไม่ได้กิน
คิวที่สี่ อันนี้ไม่เป็นไรลูกป้าแถมให้
แถม <laughs> นี่ของแถมครับ ได้อยู่แล้ว
อันนี้100 บาทนะคะ
ครับ จ่ายเลย
บอกด้วยนะว่าจ่ายแล้ว ป้าลืม
ครับผม
แป๊บนึงนะลูก ต่อนะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวใส่ให้ใหม่นะคะ จะได้ไม่หนัก อันนี้170คิดเป็น160นะเกินกับ180 8คิว ขอโทษนะ อ๋อรอแป๊บนะคะ คิวสี่ของใครจ๊ะ คิวสี่ หนูคิวสี่เปล่าลูก คิวสี่ใช่ไหม
ไม่เผ็ดไม่หวานนะคิวนี้นะ
ไม่เผ็ดไม่หวานโอเค ให้เลยนะพี่ จ้ะลูกให้เลย
เทเลยครับผม กุ้งลวก เด้งดึงๆเลย แม่ค้าเป็นคนจังหวัดไหนครับ
จ้า
คนจังหวัดไหนครับแม่ค้า
บุรีรัมย์จ้า
ว่า อยู่อำเภอไหนครับบุรีรัมย์
ลำหมาดจ้า
อ๋อ อยู่ใกล้กันใช่ไหม บ่าวอยู่นาโพนะครับผม
อ๋อจ้า
ลำไปมาก
ไม่เผ็ดไม่หวาน ได้แล้วนะจ๊ะไม่เผ็ดไม่หวานมันจะลดยังไงดีลูกไม่เผ็ดไม่หวานอ่ะ
ใส่ได้นิดหน่อยไงคะ
ได้
เอาโฟมด้วยนะคะ
ได้ลูก
ขอ
ใส่ถุงก่อนนะลูก
ได้ค่ะ
ใช่ครับถือไปเดี๋ยวกลัวหกนะครับ ต้องใส่ถุงก่อน
วันนี้นะจะบาทลูก จ่ายแล้วจ่ายแล้วเนาะขอบคุณมากนะบอกป้าด้วยนะลูก
ครับผม
ขอบคุณลูกคิวสี่
น่ากินครับ
คิวเจ็ดจ้า โอเค รสชาติ
ดูดัน อะไรนะดูดันใช่ไหมเมื่อกี้
เจ็ดคิวเจ็ดเปรี้ยวหวาน
<laughs> ลูกค้าประจำ
ใส่ถาดไปนะลูก
ลูกค้าประจำนะผม
แล้วว่าถาดติดมาเนาะ มันเยอะ โฟมใหญ่เราก็มีอยู่นะเอาโฟมใหญ่ก็ได้นะ เออ ได้จะใส่ถาดหรือใส่โฟมลูก ได้เอาใส่โฟมถาดไปก็ได้ลูกจะได้กินง่ายๆ ตัวนี้ก็กินประจำ
ลูกค้าประจำ
จนจะเป็นแบบว่า หุ้นส่วนละ
<laughs> ไม่ค่ะเปิดทุกวันป่ะครับเนี่ย
เปิดทุกวันจ้า
หรือแล้วแต่ก็เปิดทุกวันนะครับช่วงนี้ ตักเลยครับ ตักได้เลย
เอาอะไรคะ
ตะกร้าอยู่ฟังพี่ครับ ขีดละ40 บาทครับ เรารวม
ฮะเป็นตำเหลาจ้า
ตำเหลาครับ
จ้า
แม่นครับได้ปลาร้าแบบนี้เลย นี่ครับผม
ขนมจีนหมดยังขนมจีนหมด ขอบคุณมากนะลูก คิวที่15
15
15ตำเลย
เอารสไหนครับ รสจัด
น้อง15ใช่ไหมลูก จัดเปรี้ยวหวานใช่ไหมลูก
ตักได้เลยครับหยิบได้เลย บรรยากาศหน้าร้านนะผม ลูกค้าเยอะมากครับ FC บอกเลย ตำเหลารวมร้านนี้ครับผม ชื่อร้านก็ตำเหลาซิ่งแสบดากนะครับผม ขีดละ40 บาท นี่ลูกค้าก็จะหยิบแบบนี้เลย ชอบแบบไหนก็หยิบได้ตามนั่นนะครับผมเพราะว่าก็ต้องชั่งอยู่ดีนะครับ ขีดละ40 บาท นี่คิวนี้รสจัด
ชอบกินเดี๋ยวแถมให้นะบอกนะ เดี๋ยวใส่ให้เยอะๆ จ้า ขอบคุณมากนะ
นี่ต้องชั่งเลย
ของหนู170 บาทลูก170 บาทคิว ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวค่อยนั่นก็ได้
<laughs>
อ่า ค่ะ คิวหนึ่งจ้ารสจัดไหมคะ
จัดเอาแต่ไม่เอาเปรี้ยวออกหวานได้
ได้หวานนำนะคะ
ไม่เปรี้ยวอย่างเดียว
รสชาติตามสั่งเลยนะครับ FC เดี๋ยวเรามาดูคิวนี้ก่อนนะ นี่ลูกค้าบอกว่าไม่เปรี้ยวหวานนิดๆได้ เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผมทางเลือกนะกับ สายตำนะตำเหลานะครับผม พิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมินะครับผม ตำเหลาซิ่งแสบดากขีดละ40 บาทสามารถหยิบได้ทุกอย่างเลย เอาครับ ส่วนคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวด้วยครับผม ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะกับร้านนี้ครับผม ตำเหลาซิ่งแสบดากนะครับผม ขีดละ 40 บาทเท่านั้นเอง พิกัดตลาดนัดสุวรรณภูมิผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัว ตราบ่าวนิพนธ์ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายเค็มครับ <laughs> ครับ